ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูดวง random กันนะครับ ซึ่งเป็นการดูดวงในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ และนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ช่องทางเดียวเท่านั้น ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับ เป็นการดูดวงแบบมีค่าครูนะ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ คุณได้ชนะใจใครบางคนแล้วเขาปลื้มและหลงรักคุณมาก หัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ คุณได้ชนะใจใครบางคนแล้วเขาทั้งปลื้มทั้งหลงรักคุณมาก เขาคนนั้นเธอคนนั้นจะเป็นใครได้บ้างมาดูกันนะครับ ทำใจสบายๆนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายแทนคุณนะครับนะ เปิดกันสดๆเปิดกันเห็นๆเช่นเคยวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้ราชาไม้เท้า King of Wands คนเก่งคนขยัน โอ้ The World ต่างชาติหรือเปล่าลูกครึ่งอะไรแบบนี้คนทางไกลอะไรแบบนี้ออนไลน์ก็ได้นะครับความสัมพันธ์ออนไลน์ก็ได้แต่ต้องดูดีๆนะแล้วก็ โอ้ห้าถ้วย Five of Cups คุณมีอดีตบางอย่างที่ฝังใจหรือเปล่าไม่ต้องกังวลอดีตนะครับเดินหน้าต่อไปปัจจุบันของคุณดีมากแล้วนะ แล้วก็ ห้าเหรียญ Five of Pentacles โอเครู้ละ คุณอาจจะมีปัญหาค้างเก่าบางอย่างหรือแม้แต่เรื่องที่ฝังใจอยู่พยายาม move on ให้ได้แล้วจะดีมากเลยนะครับแล้วก็2ดาบ Two of Swords คุณจะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามาให้เลือกนะต้องตัดสินใจนะครับแล้วก็6เหรียญ Six of Pentacles โอ้ดีงาม จะมีโอกาสได้ทำบุญมีโอกาสได้เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับนะครับ ความใจบุญสุนทานของคุณจะทำให้คุณมีเสน่ห์มีคนมาหลงรักแบบนี้ก็ได้เช่นกัน โอ้เด็กถือไม้เท้า Page of Wands บริวารดี นะแล้วก็ ช่วงนี้จะทำคุณกับคนขึ้นนะ ทำบุญแล้วจะได้ผลที่ดีมาก โอ้ The Fool พูดไม่ทันขาดคำคุณจะมีความสุขความสบายใจอย่างมากล้านลาเลยแหละนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณคนโสดคุณยิ่งมีความสุขได้ด้วยตัวเองมากๆเลยนะแล้วก็7ถ้วย Seven of Cups ตัวเลือกมากมายเยอะแยะไปหมด เลือกดีๆตาดีได้ตาร้ายเสียแต่ผมเชื่อว่าคุณจะเลือกสิ่งดีๆให้ตัวเองได้นะครับแล้วก็ โอเค 9 ไม้เท้า Nine of Wands ดูเหมือนจะเหนื่อยแต่เชื่อว่าเหนื่อยแล้วดีเดี๋ยวมาขยายความกันนะครับคุณได้ชนะใจใครบางคนแล้วเขาปลื้มและหลงรักคุณมากเลยตามหน้าไพ่วันนี้ทำนายกันตรงไปตรงมาเริ่มจากการที่ตัวคุณเองมีโอกาสจะเป็นคนขยันขันแข็งชอบทำงานรักการทำงานหายใจเข้าออกเป็นงานแบบนี้ถ้าจะขออนุญาตใช้คำว่าบ้างานก็ไม่ผิดนักไม่ได้ว่านะครับขออนุญาตยกคำนี้มาเพื่อให้เห็นภาพหมายความว่าคุณจะมีความสุขกับการทำงานเป็นอย่างมากว่างไม่ได้ว่างแล้วรู้สึกฟุ้งซ่านว้าวุ่นไปหมดต้องหาอะไรทำสักอย่างถูกไหมครับอยู่นิ่งไม่ได้นับเป็นข้อดีก็ได้นะเพราะว่าคุณจะได้ active ตลอดเวลาแล้วก็เรียกว่า มีอะไรทำตลอดเวลาคุณจะได้ไม่มีเวลาไปคิดถึงเรื่องเก่าๆเพราะในบางเวลาที่คุณว่างเนี่ยเวลาว่างหรือเวลาพักผ่อนคุณมักจะกังวลคิดถึงเรื่องเก่าๆเรื่องที่ผ่านไปแล้วหรือแม้แต่กังวลล่วงหน้าในเรื่องที่ยังไม่เกิดอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดล่วงหน้าไปก่อนหรือคิดย้อนหลังก็แล้วแต่เป็นสิ่งที่ล้วนแล้วแต่แก้ไขไม่ได้ไม่เกิดประโยชน์อันใดนะครับเพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตแนะนำตามตรงว่าไม่ต้องไปคิดนะครับเวลาว่างเวลาพักผ่อนก็พักผ่อนให้เต็มที่เพราะว่าตัวคุณเองเป็นคนขยันขันแข็งชอบการทำงานดังกล่าวอยู่แล้วเวลาทำงานคุณเต็มที่คุณเหนื่อยมามากพอแล้วเวลาพักผ่อนคุณก็ขอให้พักผ่อนให้เต็มที่เพราะว่าความเหนื่อยของคุณเนี่ยจะนำพาไปสู่ความเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนเรียกว่าเป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่าชีวิตส่วนตัวพื้นฐานคุณจะเป็นแบบนี้นี่คือคำใบ้แรกนะครับนะคุณเป็นคนขยันขันแข็งนะครับแล้วก็มักจะทำอะไรสำเร็จได้ด้วยตัวเองคุณมักประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะครับเติบโตมาด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองโชคลาภไม่ค่อยมีแต่ฝีมือดีมากความสามารถดีมากแบบนี้มักจะเรียกว่าได้สิ่งตอบแทนดีๆจากความสามารถอยู่เสมอๆนี่คือคำทำนายที่1จาก The World คำทำนายที่2จากใบนี้ผมทายว่าคุณมีโอกาสเจอกับคนที่เป็นคนต่างแดนต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมอายุต่างกันหรือมีความแตกต่างใดๆเป็นลูกครึ่งแบบนี้หรือแม้แต่ความสัมพันธ์แบบออนไลน์ก็ได้เช่นกันนะครับแต่ก็ต้องดูดีๆนะออนไลน์สมัยนี้ดูว่าเขามีตัวตนจริงหรือไม่พิสูจน์ดีๆนะครับประมาณนี้แต่อย่างไรก็แล้วแต่ความเป็น The World ผมเชื่อมั่นว่าเป็นพลังงานที่ดีเป็นคนไกลหรือใครก็แล้วแต่ที่ดีที่จะเข้ามาส่งเสริมมาหนุนให้ชีวิตคุณดีขึ้นแบบนี้คุณชนะใจเขาไปแล้วชนะใจได้ยังไงคุณอาจจะสงสัยเพราะความเป็นตัวคุณเนี่ยแหละคุณเป็นคนที่ใจบุญสุนทานอัธยาศัยดีมีจิตใจเมตตาเรียกว่าคุณมักจะเป็นผู้ให้เป็นผู้ที่เสียสละอยู่เสมอและคุณก็รู้ลิมิตว่าคุณมีกำลังแค่ไหนคุณไม่ได้ช่วยใครเกินกำลังคุณไม่ได้ช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองลำบากคุณทำเท่าที่คุณทำไหวคุณมีจิตใจเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับทุกผู้ทุกนามไม่ว่าจะเป็นบุคคลผู้คนหรือแม้แต่สัตว์จรหมาจรแมวจรอะไรก็แล้วแต่คุณเป็นคนมีจิตใจดีมีเมตตาดังกล่าวความใจดีมีเมตตาของคุณนี่แหละที่ส่งเสริมให้คุณมีความเจริญก้าวหน้ามาโดยลำดับและเป็นที่รักของผู้คนนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งบริหารหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยแล้ว บริวารคุณช่วงนี้ทำตัวดีน่ารักคุณมีโอกาสได้บริวารที่ดี ผู้คนแวดล้อมก็ช่วยเหลือเกื้อกูลดี บริวารไม่ได้แปลว่าลูกน้องโดยตรงเสมอไป อาจจะหมายความว่าคนแวดล้อมใครก็ได้ที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่โดยตรงหรือโดยอ้อมก็แล้วแต่ บางคนเขาอาจจะช่วยเหลือคุณอยู่แบบไม่ประสงค์ออกนามก็เป็นไปได้อะไรแบบนี้ เรียกว่าผู้คนแวดล้อมคุณตอนนี้ส่วนใหญ่ดีนะครับ ให้คุณประโยชน์กับคุณโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอเลยนะ ชีวิตคุณช่วงนี้จะมีความสุขความเจริญความ ปลอดโปร่งโล่งใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณเป็นคนโสดนะ คุณจะอิสระมากมาย ตอนนี้คุณจะรู้สึกเป็นอิสระจากทุกสิ่ง ทำงานก็ทำเต็มที่พักผ่อนก็พักผ่อนเต็มที่ อยากกินอยากเที่ยวก็ได้ทำตามที่ต้องการทุกอย่างไม่มีใครมากวนใจอะไรประมาณนี้ มีคนชอบคุณอยู่แน่นอน แต่คุณก็ไม่ค่อยได้สนใจนักเพราะคุณทุ่มเทให้การงานมากกว่า คุณมีตัวเลือกมากมายในชีวิต มีแนวโน้มที่จะมีคนเข้าหาคุณเรื่อยๆนะครับ แต่ไม่ว่าคุณจะมีคนเข้าหามากน้อยเพียงไรอย่างไรก็แล้วแต่คุณได้ชนะใจใครบางคนไปเรียบร้อยแล้วเพราะความเป็นตัวคุณความน่ารักในตัวคุณความมีเสน่ห์ในตัวคุณเขาทั้งหลงทั้งรักทั้งปลื้มคุณมากนะคนคนนี้จะเป็นใครได้บ้างถ้าคุณมีคนแวดล้อมหลายคนหรือมีคนมาจีบหลายคนให้ไปดูคนที่ขยันขันแข็งคล้ายๆคุณนิสัยคล้ายๆคุณคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเด่น แล้วก็คนธาตุดินมังกรพฤษภกันก็เด่นนะครับแล้วก็มีธาตุน้ำก็พอได้มีนกรกฎพิจิกเรื่องธาตุเรื่องราศีนี้ก็ดูตามตำราสากลไว้เป็นแนวทางส่วนหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตนะครับเพราะว่าดูทรงแล้วคนคนนี้จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณด้านสายงานการงานเนี่ยแหละมีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกันอย่างแรกนะหรืออย่างที่สองร่วมบุญกัน ไม่ร่วมงานก็ร่วมบุญคนนี้จะมีโอกาสเข้ามาในชีวิตคุณเรียกว่ามาเจอกันตรงๆเจอกันต่อหน้ามีโอกาสรู้จักกันถ้าเป็นคนทางไกลจะมีเหตุการณ์ให้ได้เดินทางมาพบเจอกันไม่ว่าคุณจะเดินทางไปแล้วไปเจอเขาโดยไม่คาดฝันหรือเขาเดินทางมาแล้วมาเจอคุณโดยไม่คาดฝันก็ได้เช่นกันเราใช้คำว่าไม่คาดฝันเพราะเรื่องบังเอิญไม่มีอยู่ในโลกนี้ทุกอย่างได้ถูกขีดไว้แล้วกำหนดไว้แล้วตามความเชื่อการที่คุณจะได้เจอกับเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับที่เหลืออยู่ที่ตัวคุณว่าจะเลือกคบหาเขาในสถานะใดจะดูใจศึกษาการคบหาเป็นคนรักหรือไม่หรือจะคบไว้เป็นเพื่อนอันนี้เราไม่ได้จำกัดกันอยู่ว่าจะต้องเลือกทางไหนนะครับอยู่ที่คุณดูตามความเหมาะสมถ้าคุณรู้สึกว่าความเป็นโสดของคุณหรือคุณอยู่ตามลำพังสบายดีอยู่แล้วคุณอาจจะเว้นระยะห่างเขาไว้เป็นเพื่อนก่อนก็ได้ยังไม่ต้องรีบตกลงปรงใจคบหาแต่ถ้าคุณมองว่าคุณต้องการใครสักคนหรือถ้าเขาเองก็ตรงสเปคคุณจะลองคบหาแบบคู่รักดูศึกษาดูใจก็ได้เช่นกันนะครับคนนี้มาดีแน่นอนจะพากันไปเจริญก้าวหน้าเติบโต The World การันตีถึงความเจริญเติบโตก้าวหน้าร่วมกันไม่ว่าจะคบหากันในฐานะใดก็แล้วแต่คนคนนี้รักคุณปลื้มคุณมากนะครับคุณชนะใจเขาแล้วนะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะครับว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมมีคำแนะนำใดๆหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอเพิ่มหนึ่งใบนะครับ โอ้โห6ถ้วย Six of Cups พลังงานน่ารักมากทำนายดีเลยว่าคนคนนี้มาดีและมีโอกาสที่จะเกิดความสนิทสนมกันมากขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอยิ่งรักกันยิ่งเข้ากันได้ดีคนคนนี้มีดวงสมพงษ์กับคุณนะแม้จะไม่ปรากฏดวงเนื้อคู่แต่ทำนายว่าจะเป็นดวงกัลยาณมิตรที่คบแล้วดีคบแล้วเจริญรุ่งเรืองคบหาได้คนคนนี้คุณชนะใจเขาเรียบร้อยแล้วนับจากนี้ไปจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าร่วมกันดวงดีมากแล้วรับไว้นะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ